ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ความในใจของบอลเชิญยิ้มถึงโรเบิร์ต สายควันกับสัญญาใจที่มีต่อกัน หลังสูญเสียพี่ชายคนสนิทที่เรียกว่าครอบครัวโรเบิร์ต สายควันไปอย่างไม่มีวันกลับ บอลเชิญยิ้มได้เปิดใจในรายการต้มยำอมรินทร์ผลิตโดยเชนสองห้าหกหนึ่ง เล่าถึงวันที่เจอและได้ทำงานใช้ชีวิตร่วมกับโรเบิร์ต พี่ชายคนนี้ถึงจะไม่อยู่แล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังดูแลป้าแจ๋วภรรยาของโรเบิร์ตอยู่เพราะสัญญาคือสัญญา ยังไงเราก็ไม่ทิ้งกันแม้อีกคนสิ้นลมหายไปแล้ว ทราบอาการป่วยของพี่โรเบิร์ตมาก่อนไหม บอลเชิญยิ้ม ตรงสีข้างของเขาบวมขึ้นมา วันนั้นกำลังถ่ายรายการอยู่แล้ว พอสายๆเขามาบอกเราว่า หัวหน้าวันนี้ขอลานะ ผมปวดตัวมากเลย แล้วเขาก็เปิดเสื้อให้เราดูมันบวมขึ้นมามากๆเลย เขาบอกเราว่าจะไปนวดหน่อย เดี๋ยวมันคงหาย แล้วเขาก็กลับไปนวด แล้วโทรมาบอกเราว่าดีขึ้น ทานยาแล้วก็นอน ทำแบบนี้มาสักพักหนึ่ง จนเริ่มไม่ไหวก็ไปหาหมอ ป้าแจ๋วพาไปหาหมอ แต่ระหว่างที่เขาเป็นคนฝืนทำงานตลอด ซึ่งพอไปตรวจ ป้าแจ๋วโทรมาบอกเรา แล้วก็ร้องเลยว่าตรวจเจอเนื้อร้าย แต่คือเราไม่เคยรู้เลยว่ามีเนื้อร้ายนี้อยู่ เพราะว่าเขาไม่เคยมีอาการอะไรเลย บอลเชิญยิ้ม พอมาตรวจเจอครั้งนี้ ตอนแรกเขาไม่รู้จนเขาพูดว่าอย่าปิดเขาสิ เขารู้เขาจะได้รับมือถูก เขาไม่กลัวหรอก คือเขาเป็นคนที่สู้มาก เขามีกำลังใจดีมาก แล้วเราและเพื่อนๆ ก็เคยดูแลให้กำลังใจเขา รู้เลยว่าเขาชอบอะไร ไม่ชอบอะไร อย่างเขาชอบพี่โน้ตอุดม เราก็โทรหาพี่โน้ตอุดม เลยบอกพี่โน้ต เลยบอกพี่โรเบิร์ตป่วยครับพี่ ผมขอคลิปเป็นกำลังใจให้พี่เขาหน่อยได้ไหมครับ พี่โน้ตบอกเลยว่าแค่คลิปได้ยังไงเขาก็มาเซอร์ไพรส์พี่โรเบิร์ตเลย อย่างเขาชอบพี่ปามี่ เขาก็ direct หาผู้จัดการเขา พี่ปามี่ เขาก็เดินหาซื้อผลไม้มาให้เองเลย จัดกระเช้ามาให้ ส่วนพี่ตูนเขาก็ส่งคลิปเป็นกำลังใจให้ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำให้เขา เราได้ทำ น้ำใจของทุกคนในคณะคือมีความน่ารักมาก ขณะที่พี่โรเบิร์ตป่วยอยู่ รายได้ก็ยังคงแบ่งให้เท่าเดิมเหมือนเดิม บอลเชิญยิ้ม เพราะเราดูแลกันมาตลอด ไม่ได้แบบว่ามาป่วยแล้วมาดูแล เราดูแลกันตั้งแต่วันแรก คือผมทำทุกอย่างตั้งแต่หัวจรดเท้าของเขา ดูแลคิว ทุกงานของเขา เสื้อผ้าหน้าผมว่าจะต้องใส่แบบนี้นะ ดูแลพี่โรเบิร์ตตั้งแต่ที่อยู่จนตอนนี้ถึงจะเสียไปแล้ว แต่ก็ยังดูแลพี่แจ๋วภรรยาพี่โรเบิร์ตอยู่ด้วย บอล เชิญยิ้ม ใช่ครับ คนเคยอยู่ด้วยกันเนาะ เราก็พยายามตกเย็นมากินข้าวด้วยกัน ฟื้นฟูจิตใจแก นี่ก็เพิ่งพาแกไปเที่ยวไหว้พระ เพื่อให้แกเปิดหูเปิดตา เพื่อให้แกผ่อนคลายความเศร้าบ้าง แต่แกก็ยังเศร้าอยู่ แต่เราก็เพิ่มเติมความสุขให้กับแกได้บ้าง ทุกคนชื่นชมนะ กับสิ่งที่ทำและเพื่อนได้ทำเป็นแบบอย่างที่ดีมาก เลยอยากย้อนขอย้อนกลับไป บอลคือคนที่พาเขากลับเข้ามาสู่วงการตลกอีกครั้ง ตอนนั้นเรื่องราวเป็นยังไง บอล เชิญยิ้ม เราเจอพี่โรเบิร์ตที่คาเฟ่ เรามาเล่นอยู่ที่เดียวกันคือพี่เบิร์ตเขาเป็นฝีมือ เขาเป็นคนเก่ง เขาเห็นอะไรที่เป็นมุกได้หมด เราก็เลยชวนเขามาอยู่กับเรา แล้ววงเรากำลังขึ้นมา งานเริ่มมีเยอะๆ เราเลยก็เลยชวนเขามาหลายรอบมาก จนในที่สุดเขาก็ตกปากรับคำมาอยู่กับเราในที่สุด เราก็บอกว่ามาอยู่กับเราพี่เบิร์ตไม่ต้องปูมุกให้คนอื่นเล่นพี่มาดิ้น จนที่ตบมุกจากคนอื่นที่ปูเรื่อยมา ส่วนเราจะเป็นคนปูเรื่องเอง ที่ผมไปชวนเขามาอยู่ด้วย เพราะผมต้องสร้างให้คนดูถูกเขา เห็นว่าเขาทำได้นะ เขาเก่ง แล้วก็เริ่มมีรายการ เราก็คุยกับเขาว่าไว้ใจผมไหม ผมผ่านตรงนี้มาก่อน แต่ผมรับงานให้เขาก็จริง แต่เงินทุกบาททุกสตางค์พี่เบิร์ตเป็นคนรับเองหมดทุกบาท ให้เขารับเองหมด เราเป็นคนแต่เรียกเงินให้เขา ระยะเวลาที่อยู่ร่วมกันมาก็ เจ็ดถึงแปด ปีครับผม บอล เชิญยิ้ม จนมันเหมือนเป็นครอบครัว คือเราทำทุกอย่าง ไม่เคยขัด ไม่เคยดื้อกับผม แล้วประทับใจอะไรในตัวพี่เบิร์ต บอล เชิญยิ้ม เขาเป็นคนให้เกียรติผม ผมเคยคุยกับเขาว่าถ้าวันหนึ่งเขาดังไปแล้ว เขาไปจากผม ผมไม่เสียใจนะ เขาบอกผมว่าผมจะอยู่กับหัวหน้าไม่ไปไหนหรอก เขารู้สึกเลยว่า คนที่เลือกมาคือเราเลือกไม่ผิดจริงๆวันนั้น เขาเป็นยังไงเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิม อ่อมน้อมถ่อมตนคือน่ารัก และผมรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าผมจะเจอคนแบบนี้อีกเมื่อไหร่ ตอนนี้เขาไม่อยู่เหมือนเราขาดทหารเอกที่รู้ใจถึงตอนนี้ตัวเขาไม่อยู่ แต่แล้วแต่เราเขาอยู่ อยู่ในใจยังอยู่ของผมตลอดไป